สมัยนี้เนี่ยคุณจะพูดว่าหาฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันหายากจริงๆ
ใช่ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะ
คือลูกทุ่งที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆที่ไม่แบบผสมแบบความเป็นสมัยใหม่เข้าไป
อา
เพราะฉะนั้นนะคะล่าสุดสาวกระแตอาสยามขอขุดเลย ความสามารถที่เธอมีนอกจากเรื่องการเต้นนอกจากการร้องลูกทุ่งแบบสมัยใหม่
อา
เธอเนี่ยร้องลูกทุ่งแบบโอ้โหถ้าเรียกง่ายๆคือสายประกวดว่าได้อย่างนั้นเลยนะคุณ
เหรอ
ก็เลยปล่อยพลังเสียงลูกคอเรียกน้ำย่อยกับแฟนเพลงสตูดิโอไทยรัฐมาถึงที่เลยคุณเป็นเพลงใหม่นะคุณดิฉันบอกว่าเข้าไปดูมายอดวิวล่าสุดเนี่ย4
ค่ะ
ล้านกว่าๆแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่ารอพี่ที่บ้านนอกเข้ามาเป็น
โอ้
music series ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะเพลงนี้แต่ว่าคนก็ติดตามกันเยอะเหมือนกัน กระแตบอกเลยค่ะว่าเพลงนี้เป็นการหวนกลับมาร้องเพลงช้าที่มีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งขนานแท้เอาแบบดั้งเดิมเลย แต่ว่าแฟนเพลงขาแดนซ์ค่ะอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะ เพราะว่าซิงเกิลหน้าเนี่ยกระแตบอกเลยจะกลับมาพร้อมแนวเพลงมันๆสะบัดสุดเหวี่ยงตามสไตล์เธอแบบเป๊ะๆค่ะ
บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น จุดประสงค์เลยที่กระแตอยากร้องเพราะว่าแน่นอนคือหนึ่งหัวใจเราลูกทุ่งอยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าแฟนคลับที่เคยตามเราที่เคย ฟังเราร้องลูกทุ่ง คงดีใจที่เรากลับมาร้อง แต่แน่นอนคือกระแตสายแดนซ์อยู่แล้วซิงเกิลหน้าแดนซ์แน่นอน
เพลงนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของสาวบ้านนอกนะ แล้วก็พระเอก MV เนี่ยได้พระเอกวิกเจ็ดสีมาด้วย คุณโตนนท์วงบุญนะคะ
หรอ
มาร่วมเล่นใน MV เพลงนี้ด้วยอ่ะเห็นแบบนี้แล้วค่ะ ผลงานเพลงออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบต่อเนื่องนะคะ ก็เลยมีกระแสข่าวเมาส์มาว่า
ค่ะ
นักร้องสาวกระแตตอนนี้แหมถูกดันเป็นลูกสุดที่เลิฟของค่ายไปเรียบร้อยแล้วล่ะสิ เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตเมาส์ไปไกลนะคะ รีบเคลียร์เป็นการด่วนเลยว่า ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นลูกรักค่ะ แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีสิทธิพิเศษเหนือศิลปินร่วมค่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าลูกรักเนาะเพราะว่าศิลปินเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีนโยบายอะไรที่มันปรับเปลี่ยน แล้วกระแตเนี่ยโชคดีเหมือนมีผลงานแล้วกระแสตอบรับก็ดีด้วย แล้วกระแตก็อยู่มานานมากนะ <laughs> ถือว่าเป็นรุ่นพี่ใน RS เลยล่ะ เพราะว่าอยู่มาเกือบ 13 ปี 14 ปี ตั้งแต่ RS มีศิลปิน 5 คน ตอนนี้ศิลปิน 200 กว่าชีวิต คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนโอกาสอันดีที่ผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นว่าเราก็ทำงานเต็มที่เขาก็เลยให้โอกาสเรามากกว่า
คุณผู้ชมลองไปหาฟังดูนะ รอพี่ที่บ้านนอก
ค่ะ
หญิงสาวบ้านนอกผู้ยึดมั่นในคำว่ารักและคำสัญญิงสัญญานะคะ
เออ โอ๊ยตายแล้วต้องบอกว่าเป็น
หวานมากเพลงนี้
อีกหนึ่งเพลงนะที่ MV น่าสนใจมากๆเหมือนแบบได้ย้อนยุคมีหนังกลางแปลงอะน่าสนใจนะคะแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องกระแตมาตลอดอยู่มา13ปีสวยขึ้นความสามารถก็มีเยอะขึ้นด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ